คุณจะทำยังไงกับคนที่ทำให้คุณเสียโฉม กลายเป็นไอ้หน้าผีไปตลอดชีวิต จะปล่อยให้กฎหมายจัดการ หรือจะลุกขึ้นมาเอาคืนเองแบบศาลเตี้ย ฮาวิเดนอัยการสุดเนียบของก็อตแฮมกำลังรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอย่างสวยหรู แต่เกิดเหตุเดือดกลางงาน จากการโดนสาดโคลนใส่สูทและต่อยนักโทษเละคามือ เพื่อนซี้อย่างบรูซเวนเลยเสนอให้ฮาวิไปบำบัด ซึ่งจริง ๆ ก็แอบไปอยู่แล้ว ในการบำบัดดรนอร่าพบว่าฮาวิมีอีกด้านในจิตใจที่อัดอั้นมาตั้งแต่เด็ก จนกลายเป็น Big Bad Harv บุคลิกชั่วร้ายที่มาพร้อมกับเหรียญสองหน้า และชอบตัดสินชีวิตด้วยการโยนเหรียญแทนการใช้สมอง เมื่อมาเฟียลูเพิร์ตทอนรู้เรื่องนี้ก็แบล็กเมลฮาวิทันที จนต้องไปเจรจาที่โรงงานเคมี ซึ่งแน่นอนว่าจบไม่สวย เกิดระเบิดตูมฮาวิโดนสารเคมีไปครึ่งหน้า กลายเป็น Two-Face อย่างสมบูรณ์แบบ จากอัยการสายคุณธรรม กลายเป็นวายร้ายครึ่งดีครึ่งร้ายที่ตัดสินทุกอย่างด้วยเหรียญถ้าเหรียญออกด้านดีโอเครอด แต่ถ้าออกด้านร้ายก็โดนยิงไม่เลี้ยง เขาเริ่มล้างแค้นทอนไล่ถล่มธุรกิจของมัน พร้อมกับลูกน้องฝาแฝดสุดเท่แม้จะกลายเป็นวายร้ายเต็มตัว แต่ Two-Face ก็ยังมีเยื่อใยกับคู่หมั้นสาวเกรซเมื่อได้เจอเธออีกครั้ง เกรซพยายามพูดหวานล้อมให้ Two-Face นึกถึงตัวตนเดิม จนเกือบได้ผล แต่ดันมีตัวถ่วงอย่างทอนโผล่มาขัดจังหวะ สุดท้ายในฉากพีคขณะจะยิงทอนทิ้ง Two-Face กลับถูก Batman ปั่นหัวด้วยการโยนเหรียญเป็นร้อยๆเหรียญขึ้นฟ้าทำให้หาเหรียญของตัวเองไม่เจอเลยเลือกไม่ได้ สุดท้ายตำรวจจับทุกคนได้รวมถึง Two-Face ที่ยังมีเกรซอยู่ข้างๆ Batman โยนเหรียญลงน้ำพลางอธิษฐานว่าตราบใดที่ยังมีรักก็ยังมีหวัง ขอให้โชคดีนะเพื่อน